ขอบคุณในพิธีมหาสนิทอีกครั้งหนึ่งที่คริสตจักรของเรานะคะบ้านแห่งนิเวศ ของเราวันนี้นะคะเราจะทำพิธีมหาสนิทเกือบทุกอาทิตย์นะคะเราเชื่อว่าเป็นพิธีที่เรามีความสำคัญเราให้คริสตจักรเราให้ความสำคัญต่อพิธีมหาสนิทนี้นะคะข้าพเจ้าก็ย้ำทุกเวลากับพี่น้องนะคะว่าพิธีมหาสนิทนี้ไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำทุก อาทิตย์เราสามารถทำได้ทุกวันทุกเวลาที่เราระลึกถึงและเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องการความเชื่อหรือสิ่งใดๆที่เราอยากจะสนิทกับพระองค์นะคะพิธีมหาสนิทนี้นะคะเหมือนกับที่ Pastor โอได้พูดเอาไว้ว่าเป็นการระลึกถึงเป็นการที่ให้เรามีความสนิทสนมกับองค์พระเยซูให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าบ่าวของเราเราเป็นเจ้าสาวนะคะของพระองค์และเราก็เป็นลูกของพระองค์ที่เราจะทำพิธีนี้นะคะก่อนที่ข้าพเจ้าจะเข้าในพระธรรมในแชร์ใน รอบบ่ายวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะข้าพเจ้าก็มีความชื่นชมยินดีเสมอนะคะข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องให้มีความชื่นชมยินดีนะคะให้มีสันติสุขและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลานะคะอาทิตย์ที่แล้วก็ไปที่บ้านของคุณแม่มะลิที่อุทัยธานีตามการทรงเลือกและเรียกเราไปที่นั่นนะคะเราก็กำลังอธิษฐานว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรหรือเราจะทำ อย่างไรในชีวิตการรับใช้ของเรากับพระองค์นะคะเราก็ กำลังอธิษฐานนะคะอธิษฐานว่าเราจะทำการงานของพระเจ้า ในน้ำพระทัยของพระองค์นะคะให้เสร็จสิ้นและเป็นที่พอพระทัยสมบูรณ์ได้ยังไงนะคะอยู่ในคำอธิษฐานของข้าพระองค์และก็ Pastor โอตลอดเวลาที่เราทำพันธกิจที่นี่นะคะเราไม่ได้ทำแค่อาทิตย์นี้นะคะแต่เราทำมา ตั้งแต่เราอธิษฐานข้าพเจ้ากับ Pastor โอนะคะอธิษฐานมาประมาณ3ปีนะคะ3ปีทุกครั้งนะคะเรา3ปีนี้ขึ้นจะขึ้นปีที่4แล้วที่ข้าพเจ้ากับ Pastor โอได้อธิษฐานนะคะแล้วก็ อธิษฐาน กับพระเจ้านะคะในการที่เราจะทำภารกิจโดยการทรงเรียกและการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพี่น้องคะสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้า ยึดมั่นในการทำพันธกิจในการรับใช้คือพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะตรัสสิ่งใดกับข้าพเจ้านะคะแต่ในบ่ายวันนี้นะคะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่ข้าพเจ้าได้รับเมื่อเช้านี้เลยนะคะข้าพเจ้าก็ตื่นนอนมาข้าพเจ้าอธิษฐานมาประมาณ 2-3 วันนะคะมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในจิตวิญญาณของข้าพเจ้าข้าพเจ้ารู้สึกกระวนกระวายและสับสนพี่น้องคะใครเคยรู้สึกกระวนกระวายและสับสนมั่งไหมคะเราเคยเจอใช่ไหมคะบางครั้งมันมีเหตุการณ์ที่เข้ามาทำให้เราสับสนแล้วก็ให้เราว้าวุ่น <laughs> ถ้าเป็นภาษา วัยรุ่นนะคะให้เรารู้สึกว้าวุ่นหรือให้เรารู้สึกวุ่นวายให้เรารู้สึกที่เราจะ ทำอะไรไม่กล้าตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะข้าพเจ้าก็อธิษฐาน มาตลอดทั้ง 2-3 วันนี้มานะคะว่าสิ่งใดที่เข้ามาทำให้ข้าพเจ้าวุ่นวายทำให้ข้าพเจ้าสับสนทำให้ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะเดินไปกับพระเจ้าแบบมั่นคงแล้วก็แบบไม่หวั่นไหวนะคะข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระองค์นะคะและเมื่อเช้าพระองค์ก็ได้ตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้าโดยผ่านพระคำนะคะใน1โครินธ์นะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะว่าพระเจ้าตรัสกับพระคำนี้ในจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็อยากจะแชร์ในเมื่อกับพี่น้องอาจจะเจอความวุ่นวายอาจจะเจอการสับสนหรืออาจจะเจออะไรที่มันว้าวุ่นเข้ามาในหัวใจและในจิตวิญญาณและความคิดของพี่น้องนะคะลองมาดูนะคะเรามาดูข้อนี้นะคะ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่14นะคะข้อที่33นะคะพี่น้องพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้ก่อให้เกิดความสับสนและวุ่นวายแต่ทรงเป็นผู้ก่อให้เกิดสันติสุขเหมือนที่ได้เกิดขึ้นในบรรดาคริสตจักรแห่งวิสุทธิชนของพระองค์ฮาเลลูยาพี่น้องคะ ข้าพเจ้าได้อ่านแค่ข้อเดียวมันขึ้นมาข้อหนึ่งเลยนะคะมาใน1โครินธ์บทที่14ข้อที่33นะคะว่าพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าแห่งความวุ่นวายพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าแห่งการสับสนและวุ่นวายพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขของคริสตจักรของพระองค์ของผู้เชื่อของพระองค์ เมื่อพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแค่อย่างเดียวนะคะพี่น้องข้าพเจ้าโอ้เปิดทุกสิ่งทุกอย่างมันรู้สึกโล่งอะค่ะพี่น้องมันโล่งเลยเพราะว่าสิ่งที่มันมากับเนี้ยมันเป็นความวุ่นวายมันมาจากความคิดของเรามันมาจากการมนุษย์ที่ทำให้เราสับสนและวุ่นวายเพราะพระองค์เตือนข้าพเจ้าเลยว่าสิ่งใดที่ไม่ใช่มาจากพระองค์ คือการวุ่นวายและสับสนเพราะว่าพระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าแห่งความวุ่นวายและสับสนแต่สิ่งนี้มันเข้ามาในจิตวิญญาณของข้าพระองค์เข้ามาในความคิดของข้าพระองค์มันทำให้ข้าพระองค์สับสนและวุ่นวาย แต่พระองค์บอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขพระองค์เป็นพระองค์แห่งสันติสุข พี่น้องคะถ้าสิ่งใดมันเข้ามาทำให้เราสับสนและวุ่นวายบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่มาจากพระเจ้า พี่น้องคะพระเจ้ายืนยันและ confirm ข้าพเจ้าทั้งความคิดและจิตวิญญาณของข้าพเจ้าข้าพเจ้ารู้สึกสับสนบางทีก็นอนกระสับกระส่ายหันซ้ายหันขวาไปคิดว่าคิดอย่างนู้นอย่างนี้แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ามา confirm ข้าพเจ้าเลยว่า สิ่งใดที่พี่น้องเกิดขึ้นนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือไม่ว่าจะเป็นมีสิ่งใดที่กระทบเรามาให้เรารู้สึกว้าวุ่นให้เรารู้สึกสับสนให้เรารู้สึกวุ่นวายใจสิ่งนั้นตัดไปเลยค่ะพี่น้อง
Amen.
ไม่ใช่มาจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสัญญาและพระสัญญานี้เป็นของพระเจ้าพระเจ้าบอกแล้วว่าเราเป็นพระเจ้าไม่ใช้ผู้ก่อให้เกิดความพระเจ้าไม่ใช่ผู้ก่อให้เกิดความสับสนและวุ่นวายใจ พี่น้องคะเพราะพระเจ้าเป็นแห่งสิ่งสันติสุข เมื่อเราทำสิ่งใดและเราทำสิ่งนั้นด้วยความสันติสุขนะคะพี่น้องสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าพระเจ้า confirm ข้าพเจ้าเมื่อเช้านี้เลยข้าพเจ้ากลับใจใหม่ทันทีแล้วทิ้งสิ่งต่างๆมอบเอาไว้กับพระเจ้านะคะมอบเอาไว้ในสิ่งที่มันเข้ามาทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกสับสนรู้สึก
Amen.
confuse หรือรู้สึกสิ่งใดๆที่ทำให้ข้าพเจ้าวุ่นวายใจข้าพเจ้าก็พระองค์ก็เลยบอกกับข้าพเจ้าว่าสิ่งนั้นไม่ใช่มาจากเรา เพราะว่าเราคือพระเจ้าแห่งสันติสุขให้เจ้าสงบและรอคอยสิ่งต่างๆข้าพเจ้าก็เข้าไปทูลขอเหมือนที่ Pastor โอได้พูดมาที่แล้วว่าให้เราเข้าไปในห้องชั้นในให้เรา ทูลขอกับพระองค์ในที่ลี้ลับเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งที่ลี้ลับพระองค์ทรงลี้ลับละพระองค์ทรงลี้ลับเหมือนกับที่เรากำลังเข้าไปหาพระองค์ด้วยความลี้ลับในหัวใจของเราบางคนอาจจะไม่รู้ในหัวใจของเราว่าเราสับสนหรือเรากระวนกระวายเรื่องใดแต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าทรงรู้ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้องในรอบบ่ายวันนี้นะคะพี่น้องในพระคำ1โครินธ์บทที่14ข้อที่33นะคะพี่น้องจะเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องได้ขอให้พี่น้องเชื่อและวางใจนะคะท่องเอาไว้เลยนะคะสิ่งใดที่เข้ามา ทำให้เราว้าวุ่นทำให้เราสับสนวุ่นวายไม่ใช่มาจากพระเจ้า ยืนยันไปเลยนะคะบอกไปเลยว่าสิ่งนั้นไม่ใช่มาจากพระเจ้าตัดไปจากหัวใจของเราแต่ให้เราเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าช่วยเราขอพระเมตตาของพระเจ้าที่จะให้สันติสุขของพระองค์ครอบครองในจิตวิญญาณของเราเหมือนอาทิตย์ที่แล้วในฟิลิปปีที่ข้าพเจ้าได้พูดไปว่าขอให้สันติสุขเข้ามาครอบครองในจิตวิญญาณในหัวใจของเราและข้าพเจ้าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยมีพระองค์เป็นผู้ทรงเสริมกำลังเราพี่น้องคะในบ่ายวันนี้นะคะขอให้พระวจนะ ที่ข้าพเจ้าได้รับ rhema message ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะพระเจ้าพระบิดาของเรานะคะแล้วก็พระเยซูแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้ใน1โครินธ์บทที่14ข้อ33ว่า พระเจ้าไม่ใช่ เป็นผู้ทำให้เกิดความวุ่นวายและสับสน เพราะพระเจ้านำสันติสุขมาให้กับเรานะคะ ให้เราแยกแยะสิ่งต่างๆที่เข้ามา ขอให้พี่น้องจะกล้าเผชิญในสิ่งต่างๆ ด้วยการถูกต้องและยืนหยัดด้วยความเชื่อยืนหยัดในพระคำนะคะของพระเจ้าและจะทำให้เราได้เห็นสันติสุขที่แท้จริง เห็นสิ่งต่างๆที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตของเราในรอบบ่ายวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณที่ให้เกียรติข้าพเจ้าได้เข้ามาถวายเกียรติด้วยการแชร์พระวจนะ แล้วก็พระวจนะนี้ก็ขอให้แตะต้องจิตวิญญาณของพี่น้องทุกๆคนในบ่ายวันนี้ที่กำลังสับสนและวุ่นวายนะคะ ให้เรานำพระคำนี้ไปใคร่ครวญแล้วก็ถามกับพระองค์อธิษฐานนะคะ อธิษฐานวิงวอนแล้วก็ขอบคุณพระองค์ทุกกรณีนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ